เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงงกสตูดิโอนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูว่าวของเรากันที่ได้ทำไว้เมื่อก่อนนะซึ่งเป็นว่าวปักเป้าแล้วก็ ว่าวอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เนาะก็ตอนนั้นที่มาเล่น ที่พิษณุโลกตอนนี้ผมอยู่พิษณุโลกนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวกันนะครับผมว่าวที่เราได้ทำไว้นะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าว่าวที่เราทำไว้เนี่ยยังจะมีอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะมีคนเอาไปหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรเหมือนกันนะเพราะว่า เรายังตามหาไม้ไผ่ยังไม่เจอเพราะว่าไม้ไผ่เหลืองมันทำว่าวไม่ค่อยเหมาะเนาะเดี๋ยวผมจะลอง หาซื้อไม้ไผ่แถวบ้านแถวนี้แหละเดี๋ยวแต่ว่าเราไปดูว่าวของเราก่อนเนาะว่าว่าวของเรามีอยู่หรือเปล่านะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไป นั่นไงท่านผู้ชมต้นนั้นไงเห็นลางๆอยู่นะน่าจะมีอยู่มั้งนั่นน่ะ โอเคมาท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้มา ถึงยังสถานที่ที่เราเก็บว่าวไว้นะก็คือต้นนี้นะครับผมต้นมะตัน หนามนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกัน ชึบ มีหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย อ้าว ทำไมมันเหลือสภาพแบบนี้ครับท่านผู้ชม อ้าว โอ้ยังมีอยู่ครับแต่ว่า โอ้ ที่เรานี่ถิงไว้ ไม้นี่ถิงไว้ยังมีอยู่ ชึบโอ้โหเหมือนว่าวโบราณเลยเนาะ ดูดิ โอ้โห จัดอยู่ในรูนู่นนะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ละกันดูครับแต่นี่ถ่ายให้ดูกันนะ คือโครงมัน ใช้ไม่ได้นะครับมันเป็นไผ่อันนี้ไง ไผ่เหลืองมันอ่อน ใช้ไม่ได้แล้วต้องเหลาใหม่ต้องอันนี้ใหม่ทั้งหมดเลยก็เก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวตัวกระดาษตัวพลาสติกนี่มันยังใช้ได้อยู่ ตัวนั้นล่ะตัวเล็กเนี่ย <coughs> ว่าวปักเป้าเล็ก หักหมดเลยท่านผู้ชม ไม่ได้มานานว่ะไม่ได้มารักษานานด้วย โอ้ย เดี๋ยวเอาไม้นี่ เถงไว้นะครับเดี๋ยวก็จะปิวอีก เนาะเอาน้องไว้นี่ก่อนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราค่อย มาอันนี้นะครับผม มาทำการ ปูนทรายแล้วก็ทำว่าวเล่นใหม่เนาะ อุ้ยน้ำของเราที่อันนี้ไว้ยังมีอยู่นะ ดูแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเศษกระดาษอะไรต่างๆไปทิ้งแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจ้าของที่เขาจะว่าให้ได้เนาะโอเค <laughs> ดูครับท่านผู้ชมสภาพบรรยากาศที่นี่ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมสดชื่นมาก แบบท้องฟ้าก็เป็นแบบนี้นะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งสดใสนะครับผมนี่ ก็โอเคคลิปนี้ก็ถือว่าเราได้มาดูว่าวละก็ถือว่าว่าวของเรายัง มีตัวว่าวอยู่แต่ว่าโครงอะไรมันพังผุไปหมดแล้วซึ่งไม้ไผ่ที่เราทำตอนนั้นมันเป็นไม้ไผ่หลวงมันไม่เหมาะเนาะเพราะว่ามันอ่อนมากเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราค่อยไปหาไม้ไผ่ที่มันดีๆกว่านี้เนาะมาทำว่าวเนาะแล้วมันเหลาง่ายกว่าแต่ไม้อันเนี้ยมันจะเหลายากเพราะว่าความจริงผมไม่อยากเอาหรอกแต่ว่ามันจำเป็นไงมันก็เลยต้องเอา ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำว่าวอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอด้วยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมกับบรรยากาศธรรมชาติกลางทุ่งนาแบบนี้นะครับไปละครับ